สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลไม้นะฮะใน map Grow a Garden อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นผล Mangosteen นะทุกคนนี่ครับผมผลที่หายากอยู่พอสมควรในแพ็คของเออล่าสุดนะครับผมโอกาสได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนี่ผมนี่ฮะมังคุดนะผมโอเค เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยดีกว่านะก่อนอื่นนะผมขอปลูกแบบว่าหลบซ่อนนิดนึงเพราะว่าถ้าจะย้ายตอนที่มันโตแล้วเนี่ยย้ายยากนะฮะเพราะงั้นผมจะปลูกแบบเล็กๆน้อยๆตรงนี้แล้วกันปุ๊บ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 ปลูกสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเค ไม่งั้นจะย้ายยากนะทุกคน โอเคมาแล้วส่วนส่วนตรงนี้นะก็ปลูกมารีวิวกันนะปึ๊บต้นหนึ่งพอนะครับผมสำหรับ Mangosteen นะทุกคนโอเคแล้วเราก็รดน้ำเป็นระดับ Legendary นะครับรดน้ำไปเลยนี่รดรัวๆไปเลยครับต้องโตสิรดรัวๆขนาดนี้อ่านี่ครับตัวแล้วโอ้โหต้นจิ๋วจังเลยวะต้นโคตรจิ๋วเลยทุกคนดูดิต้นคือแบบน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะฮะน้ำเรื่อยๆโอเค สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะน้ำต่อเรื่อยๆเดี๋ยวต้อง เอ เอฟ เค เอาน้ำแล้วน้ำจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เหลือแค่หมื่นครั้งเองน้ำนะฮะเพราะใช้เยอะจริงๆสำหรับการรดน้ำนะครับโอ้มาแล้วครับผมนี่อู้ Mangosteen โอ้โหต้นโคตรโตโตตรงไหนวะเนี่ย feeling มันแบบต้นไม้แบบล้มลุกดีนะต้นไม้แบบดูเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะฮะสวยงามดีนะอืมแล้วตรงใบใบแฉกๆนี่คืออะไรวะเนี่ยดูสิมันมีใบแฉกๆด้วยสวยจังเลยลดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะต้นนี้น่าจะออกมาหลายผลนะคนไทยน่าจะชอบกินกันนะมังคุดนะเพราะมันมีรสชาติหวานเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะฮะผมกินแล้วรู้สึกชอบมากเลยแล้วช่วงนึงก็มีกระแสมังคุดคัดนะที่เป็นแบบมังคุดยังไม่แก่เท่าไหร่นะแล้วก็กินได้ทั้งลูกเลยนะฮะคือแพงมากนะเห็นเขาขายกันแบบลูกละห้าสิบหกสิบเลยนะทุกคนตอนนี้กระแสก็ตกต่ำไปแล้วนะฮะแล้วเห็นเขาว่ามันเป็นแบบมังคุดอะไรนะเกรดแบบปกติจะเป็นเกรดที่แบบไม่กินกันอะ <laughs> โอเคนี่ได้มาแล้วครับผมสำหรับต้นมังคุดนะฮะนี่คือต้นมาเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่หมุนหมุนแบบหมุนแบบ beauty blogger นะปุ๊บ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 โอเคเดี๋ยวเราย้ายไว้ตรงไหนดีวะที่แบบให้ดูไม่รกนะฮะอืมคิดก่อนคิดก่อนเอ่อตรงไหนดีใส่ไว้ตรงนี้ได้ไหมเสียบได้ไหมเดี๋ยวค่อยเสียบแล้วกันนะฮะเออพูดถึงแล้วผมขอย้ายตรงนี้นิดนึงนี่อันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะทุกคนรอดูคลิปได้เลยนะฮะอุ้ยทำไมมันขยับออกมาได้ไกลจังวะเนี่ยอยากให้ใส่เข้าไปลึกๆอ่ะขอลึกๆได้ไหมขอลึกๆได้ไหมขอลึกๆได้ไหมขอย้ายก่อนนะฮะผมอยากใส่ลึกๆเลยนะฮะจิบจิบโอ้เอาตรงนี้มีมีอันนี้ด้วยว่ะนี่ฮะเซเลนทรี่นะฮะใส่เลยโอเคลึกๆเลยครับสวยครับอ่าแล้วก็อันนี้มาปิดนะฮะเอาดอกไม้มาปิดบังปิดบังความจริงโอเคนี่ปิดบังแล้วนะครับทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าเออไอตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ผมจะเอาให้มันใหญ่กว่านี้โดยการที่ผมจะตัดทิ้งนะ shovel นะเราสามารถใช้ shovel ตัดทิ้งได้นะทุกคนอันนี้คือเป็นข้อดีมากๆเลยนะของ game นี้ปุ๊บตัดทิ้งไปเลยครับผมแล้วก็รอมันโตใหม่นะฮะเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากโอเค นี่รอดูต้นนี้โต รดน้ำเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจงโตจงโต หวังว่าผลจะราคาแพงนะ ผมอยากให้ผลราคาแพงๆจังเลย สำหรับต้นมังคุดนะครับ ลดไปเลย รัวๆ ไม่โตสักทีวะ game นี้นี่คือโตผักโตช้าจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดแบบมีกบยักษ์ใช่ไหมก็จะแบบไวขึ้นเยอะเลยนะฮะ ทีนี้เราไม่มีไม่มีกบยักษ์ไง ก็ต้องใช้น้ำรดไปเดี๋ยว เออ พูดถึงใช้สปริงเกอร์ก็ได้นี่หว่า สปริงเกอร์ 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 basic สปริงเกอร์ ปุ๊บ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  มีรถตรงนี้ด้วย ไปเลย สปริงเกอร์เรามีเยอะนะฮะ ปักแบบไม่เกรงใจใครนะ ดุดันนะฮะ อ่า แล้วก็รอเลย นี่ รดเพิ่ม รดเพิ่ม อ่านี่ไงทุกคนโตแล้วนี่ พอปักสปริงเกอร์โตไวจัดเลย นี่ครับ ออกมาผลหนึ่งแล้ว ผลเล็กๆเลยนะ น่ารักมาก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลย น่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่นะว่าไม่ได้ ดูแบบกินทีน่าจะสดชื่นน่าดูนะฮะ รดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  โอเค นี่ เป็นไงบ้าง ดูโอเคไหม ดูดีอยู่นะตอนนี้ อ่า แต่ต้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ผมชอบนะ เดี๋ยวลองไปรดต้นตรงด้านหลังดูนะว่ามันจะใหญ่ไหมนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นแบบต้นจิ๋วหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ อ่า ตรงนี้ก็รดด้วย ปุ๊บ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  รดไป โอ้โห ป่าดงดิบชัดๆเลย ไม่กล้าเข้าไปเลยนะทุกคน กลัวงูฉก <laughs> อันตรายจัดๆเลย นี่แต่ตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าต้นไม้ที่แบบดูดีมากเลยนะ แต่อันนี้มันใหญ่เกินไป ผมรู้สึกว่ามันแบบดูอึดอัดนะ ขอทำการใช้ shovel ตัดทิ้งนะฮะ ฟืบ shovel ปั้ม โอเค เดี๋ยวรอให้มันเป็นผลเล็กๆดีกว่านะ มันจะได้ มันจะอยู่ตรงกลางนี้จะสวยมากเลยนะฮะ โอเค มันจะไม่ใหญ่เกินไป อ่านี่ โผล่มาแล้ว เอ้ย แต่มันหน้าตาเหมือนมังคุดอยู่ เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เขาทำ เขาทำเหมือนอยู่นะฮะ ว่าไม่ได้เลย เหมือนอยู่ รดน้ำเพิ่มอีก รดรัวๆไปเลย ตรงนี้นี่มีไอน้ำเต็มไปหมด อ่ะ โตสักทีดิ ขอร้องละ โอ้โห ช้ามาก โอ้โห รดเป็นชาติแล้วยังไม่โตเลยทุกคน แต่มีงอกออกมาอันใหม่นะ แต่ผมไม่ต้องการอันใหม่ ผมต้องการอันนี้ให้มันโต เนี่ย มันรดไม่โดนอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะรดไม่โดนหรือเปล่าทุกคน มันก็เลยแบบว่าไม่โตให้เรานะฮะ เป็นไปได้นะ แบบน้ำมันไม่โดน น้ำมันไม่โดนไง ตรงคือ hitbox ของน้ำมันไม่โดนไง ก็เลยแบบว่าไม่มีออกมานะฮะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ อันนี้เขาเรียกมโนเปล่าวะ <laughs> นี่ใกล้แล้วทุกคนใกล้ละ แต่มันก็ใกล้จะโตแล้วล่ะนะฮะ โอ้ย ชิวๆ เดี๋ยวลองเข้าไปในป่าดูหน่อยดีกว่าเป็นยังไงนะตอนนี้นะ นี่คือในป่าดงดิบบ้านผมเองนะฮะ ปึ๊บ อือหือ นี่ ยังพอมีทางเข้าแต่ทางนี้โดนบล็อกไปแล้วนะ โดนบล็อกด้วยอะไรก็ไม่รู้อันใหญ่มากเลย ดูสิ โอ้โห ใหญ่มากนะฮะ แต่ทางนี้ยังเข้าได้อยู่ ทางนี้ยังมีทางให้เข้าอยู่นะฮะ นี่ ยังมีทางให้เข้าไปปลูกนู่นปลูกนี้ได้อยู่ ถือว่าโอเคเลย ปึ๊บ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  โอ้ยลกละ ลกลก เอ้ย ลงไม่ลงไม่ใช่ลก โอ้ย ติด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  ผมมันลกจริงๆนะเนี่ย อันตรายกันนะเนี่ยบางทีนะ อยู่ในนี้ ดีนะไม่มีแบบว่า monster นะฮะ ไม่งั้นนี่โอ้โห จบแน่เลย นี่ทะลุออกมาด้านหลังได้แล้วนะฮะ อยากให้เขาขยายฟาร์มได้จริงๆเลยนะทุกคน ฟาร์มแค่นี้มันไม่พอทุกคน ต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ ถึงจะแบบสร้างได้สวยกว่านี้มันกว่านี้นะทุกคน โอเค มา เรามาดูนี้ต่อดีกว่า ใกล้โตเสร็จแล้วละดูทรงนะฮะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะฮะ รดน้ำต่อ รดน้ำเพิ่ม ให้มัน ให้มันโตไวๆนะฮะ อือหือ ชุ่มฉ่ำขนาดนี้โตเหอะ นี่เรื่องจริงรถนี้ต้นไม้น่าจะตายเนี่ยแบบรับน้ำเยอะเกิน น้ำท่วมตายไม่มีอากาศหายใจ <laughs> ตายพอดี รอเลย อุ้ยทำไมต้นนี้มันโผล่ตรงนี้ได้เนี่ย โหหน้าบ้านเลย โอ้โห นี่ นี่มันคือบ้านที่แบบเต็มไปด้วยต้นไม้นะ นี่ครับทุกคนโตเต็มที่แล้วนะฮะ ลูกเล็กเท่าพริกขี้หนูเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เออ นี่ไงเป็นขายอยู่นี่แล้ว เออปุ๊บ คุ้มค่าที่เราปลูกไหม เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เฮ้ยทุกคน แพงอยู่นะ ลูกแค่นี้แพงอยู่นะ สี่หมื่นห้าพัน เลยนะทุกคน ส่วนอันนี้นี่ที่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะ มันราคาเป็นแสนแล้วนะ เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับทุกคน ถือว่าราคาโอเคเลย เดี๋ยวเราย้ายกลับบ้านกันดีกว่านะฮะ ย้ายเข้าไปเก็บนะ ไหนๆก็ปลูกแล้วไม่อยากตัดทิ้งเสียใจ reclaimer ใส่ไว้ตรงไหน ใส่ไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เออ ยัดไม่ได้เลยอะ ไม่มีรูให้ยัดเลยใช่ไหมเนี่ย อือหือ ความรกที่แท้ทรูนะฮะ ยัดตรงไหนก็ไม่ได้เลยอะโอ้โห เศร้าอะทุกคน หรือว่าจะต้องตัดต้นนี้ทิ้งหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ใช่ต้นที่ เอ่อ เทพเจ้าแห่งสวนป่าของเราอยากให้อยู่นะฮะ คงจะต้องตัดทิ้งแหละทุกคนดูแล ปุ๊บ ตัดทิ้งนะ ตัดทิ้ง reclaimer ปุ๊บ ลาก่อนนะครับสำหรับต้นนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ